เรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้เป็นการต่อยอดจากเรื่องที่แล้วที่ทำไว้เรื่องหนึ่งช่อง 3เหมือนกัน นะครับแล้วก็ ทีนี้ได้มาทำงานวิจัยเรื่องตลาดวาย marketing ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็เลยได้ อินแล้วก็เลยอยากมาทำซีรีส์ เรื่องใหม่ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นว่ามัน ซีรีส์วายเนี่ยมันแตกไปหลายอาชีพแล้วนะแต่ว่ามันมีผลการวิจัยอันหนึ่งที่เขาบอกว่าวายเนี่ยกลุ่มวายเนี่ยมันเริ่มต้นจากชีวิตนะในมหาวิทยาลัย เราก็เลยอยากจะให้ดึง moment ของเด็กในมหาวิทยาลัยกลับมาให้ทางแฟนคลับได้จิ้นได้ฟินกัน และโดยส่วนตัวได้รู้จักกับน้องซิมอนมาแล้วรู้สึกว่าน้องเขาโอเค มากก็เลย ได้ ดึงซิมอนมาคู่กับน้องพัดซึ่งน้องพัดเนี่ยเป็นพระเอกเรื่องที่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนคู่ใหม่ที่พี่น้องด้วยก็ต้องฝากทุกคนติดตาม
เคมีเป็นยังไงบ้างคะ
เคมีเป็นยังไงตอนนี้น้องได้เจอกันประมาณได้เวิร์กช็อปร่วมกันนะครับแล้วก็มีการสื่อสารไปทางโซเชียลต่างๆก็รู้สึกว่าทั้งแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนคลับของพี่ม่อนหรือว่าทางแฟนคลับของน้องพัดเนี่ย ก็เชียร์กัน ยังไม่มีด้านที่ไม่ดีนะครับ ยังบวกอยู่ partner ครับ partner ก็คือ พี่คุณชัชชัยนะครับแล้วก็คุณพิม นะครับก็คุณพิมธัญรัตน์ครับก็เป็น partner ม่อน ได้ตกลงร่วมมือกันในการลงทุนเรื่องนี้ครับเดี๋ยวให้คุณชัชชัยพูดหน่อยหนึ่งว่า เป็นความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็มาทำเรื่องนี้ได้ไงแล้วก็วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีใจครับที่มา รู้สึกดีใจครับที่มา ดีใจครับที่มา ที่ครับที่ ปลดครับแล้ว ผมเอง ทำงานที่ entertainment ครับแล้วปีหน้าผมตั้งใจจะมา ทำงานสายนี้ปีหน้าครับ
คุณชัชชัยเนี่ยเป็น partner เราจริงๆแล้วเป็นคนไทยนะครับแต่ใช้ชีวิตในต่างประเทศมาตลอด แล้วก็ทั้งทำธุรกิจด้านบันเทิง ด้านทำ entertainment ท่านก็มีความรู้สึกอยากจะมา บุกเบิกในด้านต่างๆในเรื่องของ entertainment บ้านเราตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้เรื่องแรกเลยที่ทางคุณชัชชัยได้ให้ความร่วมมือแล้วเดี๋ยวในปีหน้าและปีต่อไปก็จะได้เห็นผลงานของคุณชัชชัยในโอกาสต่อไป คุณพิมพ์มีอะไรพูดไหมเอ่ยพูดหน่อย
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มี ค่ะก็อย่างนี้นะคะพอบวงสรวงปุ๊บ พอบวงสรวงปุ๊บนะคะแค่บวงสรวงแฟนๆมาให้กำลังใจกันมากมายเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ให้กำลัง
ปลื้มใจมากนะคะดีใจที่มีความสุข แล้วแผนของซีรีส์เรื่องนี้คือหลังจากที่บวงสรวงแล้วเราจะได้แฟนๆจะได้ติดตามอะไรยังไง
แฟนๆจะได้ติดตามทางสถานีช่อง 3นะครับเวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีครับเริ่ม on air ทุกคืนวันเสาร์ครับเริ่มตอนแรกวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับซีรีส์ทั้งหมดมี 8 ตอนครับแล้วก็จะมีการ on air ทางแพลตฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวม่อนขอให้ติดตามนะครับว่าตอนนี้กำลังเคาะกันอยู่ในเรื่องของ business ว่าเราน่าจะ ลงเอยกับทางค่ายไหน มาแล้ว
รออยู่
เปิดตัว
ขายแล้วขายแล้วว้าวแล้ว
เราก็หล่อ
ว้าวแล้ว
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นส่วนผสมของซีรีส์วายกับยูรินะครับซึ่งจะมีคู่ที่เป็นวายกับคู่ที่เป็นยูริผสมกัน นะครับโดยธรรมชาติเนี่ยผมเกริ่นตอนแรกก่อนว่าก่อนที่จะรับทำเรื่องนี้ ทางคุณม่อนนะครับเขาส่งเรื่องให้แล้วผมมีความรู้สึกว่าเรื่องมันเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้าง realistic คือค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติในระหว่างเรื่องความรักแล้วทำไมถามว่ามียูริเข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้ยูริกับวายเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันในตัวเรื่องทั้งหมดว่าการดำเนินเรื่องมันไม่ได้แยกเรื่องนะครับมันเกิดจากความรักของผู้ชายที่ต้องเปลี่ยนแฟนที่เป็นผู้หญิงแล้วคราวนี้พอวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ใกล้ชิดกับคนที่แอบรักเขาเนี่ยมาอยู่นานตั้งแต่สมัยมัธยมจนมาถึงมหาวิทยาลัยนะครับเขาก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆว่าในส่วนของความรักที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาจับต้องได้แล้วเขารู้สึกดีจากการที่ผิดหวังจากผู้หญิงนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยน แต่ในความหมายของผมการทำซีรีส์วายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมทำรู้สึกว่าวายมันคือฟินจิ้นหรือวายยังไม่ถึงขั้นเกย์นะครับไม่ถึงขั้นที่ มีเพศสัมพันธ์กันมีแค่ความรู้สึกดีๆให้กันนะครับแค่นั้นแล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องของยูริเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนเก่าของตัวพระเอกนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนที่ใกล้ชิดเขาสนิทเขาเนี่ย ให้ความสำคัญกับเขาเขาเลยมีความรู้สึกว่าตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่แต่พอคบกันไปแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในส่วนนักแสดงเนี่ย มันค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่านักแสดงส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นมือใหม่ยกเว้นคิมมอนที่เคยร่วมงานกับผมมาตั้งแต่เรื่องเจ้าหญิงบุกรุกนะครับก็เลย แบบไม่ค่อยหนักใจแต่ด้วยความพยายามของน้องๆเองที่มาเวิร์กช็อปกับเรานะครับ แล้วเขามีพัฒนาการในการแสดงเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ผมว่าผมสบายใจขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ในฐานะที่เป็นผู้กำกับนะครับ ก็ขอบคุณคุณม่อนขอบคุณ partner ของคุณม่อนนะครับขอบคุณที่ให้โอกาส พวกเราได้แสดงผลงานในเรื่องวายซีรีส์แรกก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดฝากติดตามด้วยนะครับว่าไอ้ที่มันเป็นซีรีส์วายกับยูริที่มันเป็น realistic เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนก็มันจะออกในธีมของ romantic comedy นะครับ มีความสนุกสนานในกลุ่มเพื่อนเข้ามาด้วยยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ
เอา character ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ character ของคิมเนี่ยรับบทเป็นปลื้มอะครับ เรื่องนี้นี่ก็จะปกติเนี่ยคิมจะได้บทส่วนใหญ่จะมีความแบบ comedy ส่วนใหญ่เป็นรุ่นน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องนี้ก็จะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทก็คือคิมนี่มีความโตขึ้นครับดุขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ เป็นผู้ดีเข้าสังเกต
ของนัทก็คือนัทรับบทเป็นคนโปรดครับต้องบอกกันว่า character ของคนโปรดเนี่ยยากมากซึ่ง ตรงข้ามกับนัทในชีวิตจริงแทบจะทุกอย่างเลยคือเคย
พัดในชีวิตจริงเป็นไง
คือพัทในชีวิตจริงก็จะเป็นคนฮาฮากวนๆหน่อยไม่ต่างจากพี่คิมในชีวิตจริงเหมือนกันแต่พอเป็น character ของคนโปรดเนี่ย จะนิ่งๆเขาเรียกว่ามีเรื่องราวในชีวิตเยอะให้คิดเยอะก็เลยแบบจะไม่ค่อยเฮฮาเท่าไหร่ ใช่ครับ ก็ต้องรอ
ให้พูดถึงเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับน้องได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ของทางปีนี้บ้าง
ก็นอกจากที่จะได้แสดงด้วยกันแล้วนะครับ ก็ทางพี่ม่อนแล้วก็ทีมผู้จัดทุกคนรวมถึงผู้กำกับเขาก็เห็นว่าเราเองก็แบบว่าได้ อยากจะให้เราร้องเพลงประกอบละครกันเองด้วยนะครับ ก็ไปทำการอัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าได้เห็นบรรยากาศการทำงานก็อาจจะได้ฟังกัน แล้วครับมีเพลงคู่แล้วก็เพลงเดี่ยวของแต่ละคนด้วยครับ
เป็นเวอร์ชั่นของพี่คิมแล้วก็ของพัทแต่เป็นเพลงเดียวกันแต่คนละเวอร์ชัน
รอติด
ก็เดี๋ยวรอ ฟัง ต้องบอกก่อนว่าเพราะมากพี่คิมร้องเนี่ยดีมากๆ อ๋อ
อ่ะเราเห็นทีมสามคนเนาะมีไม่รู้ว่าเข้ามามี conflict อะไรกับคู่นี้หรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย
มีอะไรหรือเปล่า
ก็ ในเรื่องผมก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่คิมอนเลยครับ ก็ จะมีความรู้สึกดีต่อ ครับ ครับก็จะได้เห็นว่าในเส้นเรื่องมันก็จะมี ความซับซ้อนความน่าติดตาม
ขึ้น ฝั่งนี้บ้างนะสาวๆบ้างเรากลับที่เดิม
ค่ะก็แบมนะคะรับบทเป็นสร้อยค่ะ ก็เป็นแฟนเก่าพี่คิมมอนแล้วก็
แฟนเก่าแฟนเก่าพี่ม่อนอะไรหรอ
เป็นแฟนเก่าปื้มค่ะ ค่ะบอมค่ะรับบทเป็นพลอยค่ะ ก็เป็นแบบเพื่อนสนิทของก้อย เวลาก้อยแบบทะเลาะกับ เราก็จะคอยแบบปลอบคอยเป็นที่ปรึกษา แล้วก็จะคอยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำคะแนน ทำคะแนนให้เขาแบบมาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพียวนะคะเพียวรับบทเป็นพายค่ะ ในเรื่องก็จะเป็น คนที่แอบปลื้ม คนปลื้ม
เริ่มโซฮอตนิดนึงครับ
ใช่แล้วก็อยากเชื่อ
ชอบเยอะชอบเยอะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ
คุณม่อนเลย
ได้ครับผมก็ ฝากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรดด้วยนะครับ เรา ตั้งใจทำกันจริง ๆ แล้วแบบว่าทุกคนก็เวิร์กช็อปกันหนักมากเพื่อที่จะเป็นตัวละครที่ดีสำหรับ เรื่องนี้นะครับปลื้มคนโปรดนะครับฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักความสดใสของตัวละครแล้วก็บทละครด้วยนะครับกับเรื่องนี้ครับปลื้มคนโปรดฝากติดตามด้วยนะครับ